สวัสดีครับ สวัสดีวันรัฐธรรมนูญนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อู่ อู่อะไรนะ อู่อะไรนะ
โอออโต้เซอร์วิสครับ
อ่า อยู่ที่อู่โกออโต้สวินนะครับ วันนี้มาตามงานซ่อมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าไอ้ที่เราบอกว่ารถที่เราขายเนี่ยมีการรับประกันเนี่ย คือ เรา ทำยังไงกันก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าเราบอกว่าเราขายของเรารับประกันแต่สินค้าที่ส่งมอบให้ลูกค้าไปเนี่ย เราไม่ดูแลเลยไม่ใช่ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับ เวลาที่ก่อนที่เราจะขายของเราก็ต้องปรับให้มันสภาพดีก่อน โดยเฉพาะของมือสองอย่างรถเนี่ย มันถูกใช้งานมาแล้ว ถ้ามันใช้งานมาแล้วอ่ะ แล้วเราปล่อยมันไปตามสภาพเลย เท่ากับความเสื่อมในการใช้งานจากเจ้าของเก่ามันจะถูก ส่งต่อไปให้ลูกค้าใหม่ แบบนี้ไม่โอเค ดังนั้นกระบวนการปรับสภาพจำเป็นนะครับ เพื่อให้สินค้ามันมีคุณภาพดีนะครับ ไม่งั้นรับประกันไปมันก็เหมือนกับ วัดดวงอะนึกออกไหมดังนั้นวันนี้พามาดูกันแบบเรียวๆเลยนะครับ จะพามาดูว่าเราปรับสภาพกันจริงอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่า ตอนนี้เราทำงานกันยังไงบ้างอ่า นี่อันนี้ Honda Civic จำได้ไหมสวยๆเลยคันนี้ที่แต่งที่กรุงเทพ อันนี้ขับลงมาแล้ว อ่าขับลงถึงสุราษฎร์ได้ก็ก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่าก่อนที่จะส่งไปต่อลูกค้ารายถัดไปเนี่ยก็ต้องปรับสภาพมันก่อนนะครับ คันนี้มีปัญหาเรื่องช่วงล่าง เรื่องช่วงล่างเราต้องมาปรับกันก่อนนะครับ เนี่ย อันนี้ช่างก็กำลังรื้อช่วงล่างอยู่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ารายการคันนี้มันต้องปรับอะไรกันบ้างนะครับ อ่าเรามาวุ่นวายที่อู่เขาเลยนะครับ เดี๋ยวหารายการซ่อมนิดนึงว่าคันนี้มันมีอาการอะไรบ้างแน่ นี่ปกติเราจะมีใบคุมซ่อมอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เอารถมาซ่อมที่อู่นะครับ เนี่ย ตอนนี้อยู่อู่โก ออโต้เซอร์วิสนะครับ อันนี้อยู่ปากทางเข้าคลองน้อยนะครับ เนี่ยอย่างรายการ Honda Civic คันนี้นะครับ ทะเบียน แปดแปดเจ็ดแปดอ่าพามาสืบกันเลยนะครับ แปดแปดเจ็ดแปดดชดาพอพาน แปดแปดเจ็ดแปดอ่าถูกต้องนะครับ อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้ มันต้องทำอะไรกันบ้าง มันก็มีถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนกรองอากาศเช็คช่วงล่างวิ่ง เจ็ดสิบ ขึ้นไป รถสะเทือน มีกระพือดังเวลาวิ่งเร็ว มีพวงมาลัยสั่น มีการดิ้นแรงนะครับ เช็คความหนาผ้าเบรก เปลี่ยนยางนะครับ แล้วก็ไฟเบรกหลังซ้ายไม่ติด อันนี้ก็คือ คิว ซี แล้วนะครับ คิว ซี แล้วว่าเราต้องทำนะครับ ทีนี้เสร็จแล้วก็มีตัวที่จะต้องเปลี่ยนที่ศูนย์ Honda คือมีเช็คราคายางราวหลังคาตัวนี้นะครับ ยาวยางราวหลังคาตัวนี้ที่ต้องเปลี่ยนนะครับอ่ะทีนี้ ตอนนี้เราอยู่ซ่อมเครื่องนะครับ แล้วตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องมีการมาทำสปาด้วยนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าช่างเขาทำอะไรไปบ้างแล้วอ่ะ นะครับ นี่คือรายการซ่อมนะครับ ส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างนะครับ คันนี้มาดูกันนิดนึงนะครับว่า ยางเนี่ยเราบอกว่าต้องเปลี่ยน ตอนนี้เปลี่ยนยางยางอ่ะมาดูกันนะครับ ยางอันนี้ปีตึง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  สองสามห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็คือยางซีรีส์นี้ สองสามห้า นะครับ สี่สิบ อาร์ สิบแปด เดิมทีเนี่ยเป็นยี่ห้อมิชลินนะครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นเดตันเรียบร้อยแล้ว อ่า เปลี่ยนยางใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวหาให้ดูปียาง ติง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  มาดูกันว่ายางเปลี่ยนใหม่ยางจริงเปล่า แต่ยางตอนนี้ดอกหนาเตอะเลยนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนยางแล้วนะครับ เพราะว่ายางเดิมเป็นมิชลินดอกมันแข็งแล้ว แต่เนี้ย อ่ะ ยางมันน่าจะเป็นหน้าเดียวนะครับ วันเวก็เลย นี่ยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ วิธีดูปียางเนี่ยมันก็จะมีเลขสี่หลักอย่างนี้ สามสิบเจ็ด คือสัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด คือสัปดาห์ที่ผลิตนะครับ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็คือปี ฉะนั้นยางอันนี้ผลิต สัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด ของปีนี้นะครับ อ่า นี่ยางใหม่ เห็นตุ่มไหมตุ่มยังอยู่เลยเนี่ย เห็นไหมตุ่ม ตุ่มยางยังอยู่เลยเห็นไหมฮะ โอ้ ยางดอกหนาเตอะ แต่แถวนี้มันจะเป็นพื้นดินอย่างนี้นะครับ มันก็จะมีเปื้อนดินบ้าง อ่า ไม่เป็นไร แต่ว่ายางเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาทำเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างกันต่อนะครับ อู่รถเยอะมาก เห็นไหม รถเยอะมาก เนี่ยรถ นี่อู่เขาคนเข้าเยอะมากเลยนะฮะ อู่นี้นะครับ ก็เป็นอู่ที่เราไว้ใจให้เขาช่วยดูแลนะครับ ตอนเนี้ย เท่าที่คุยกับน้องโกไปเนี่ยก็จะมีทำช่วงล่างไปแล้วบางส่วน ตอนนี้กำลังเช็คเพิ่มนะครับกำลังเช็คเพิ่มในบางส่วนเพื่อให้มันขับขี่ได้ดีนะครับ ก็เลยให้มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างเรื่องของช่วงล่างพวกเนี้ยเห็นไหมวิ่งเจ็ดสิบขึ้นไปเนี่ยมีสะเทือนกระพือดัง พวกนี้เราก็จัดการ ต้องเก็บงานให้นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวจ็อบวางไว้ในรถให้ช่างต่อ เดี๋ยวไปหาพี่โกดีกว่านะครับ นี่คือ Honda Civic ที่เราเคยเห็นตอนที่อยู่กรุงเทพอ่าแบบนี้ อันนี้ก็รถเรานะครับ ก็ Honda City คันนี้ก็รอซ่อมอยู่เหมือนกัน คันนี้ก็มีรายการซ่อมนะครับ ซึ่งรายการซ่อมน่าจะอยู่ที่น้องเขาอ่าไม่เป็นไร แต่ว่าตัวนี้ก็จะมีรายการที่ต้องทำก็เดี๋ยวรอน้องเขาสรุป พี่โกครับ คันนี้เบื้องต้นเนี่ยทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
คันนี้อะครับก็มีเปลี่ยนยางไปยางใหม่ไปสี่เส้นนะครับ
อ่า
แล้วก็มีลูกปืนล้อหลังนะครับซ้ายขวาเลย
อืม อืม
นะครับ แล้วก็จะมีพวกลูกหมากนะครับ
ครับ
อ่าจะเป็นพวกนี้ก่อนนะครับผม
ครับผม ก็ที่เปลี่ยนไปเพราะว่า
แล้วก็อ้อมีเปลี่ยนถ่ายพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับพวกกรองอากาศกรองแอร์พวกนี้ครับ
อ่า อา
จัดการเปลี่ยนเรียบร้อ่ยครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็นี้ยังมีอาการสั่นก็เดี๋ยวก็จะมีการเจียจานเบรกนะครับ เพราะว่าเบรกแล้วมีเสียงดัง
อืม
อ่านะครับผม
อ่า ก็เท่าที่ฟังพี่โกไปกันหลายรายการเลยนะครับ ถ้าใครฟังไม่ทันก็เดี๋ยวไปฟัง <laughs> ฟังย้อนใหม่อีกรอบหนึ่ง นะครับ ก็อยากให้มั่นใจครับว่าเอาไปแล้วเนี่ยจะจะสามารถขับขี่ได้อย่างปลอดภัยจริงๆ อย่างพวกของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนให้แล้วใช่ไหมครับพี่โก
ครับเปลี่ยนแล้วครับผมรวมถึงน้ำมันเบรกด้วยนะครับน้ำมันเบรกอะไรก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับผม
อ่า
นะครับเช็คเช็คตามระยะเลยครับผม
อ่า เท่ากับว่าเรื่องของเหลวเนี่ยหมดความกังวลใจ ทำไมทำไมช่วงนี้รถรถที่อู่เยอะจังครับพี่โก
อืม <laughs> ก็ ก็ ถามว่าทำไมถึงเยอะอะครับ คิดว่าน่าจะมีการบริการนะครับ เรื่องของบริการลูกค้าน่าจะติดใจของการบริการมากกว่าครับ
อ่า ไอ้ยะไอ้ยะนะครับ
เคยเข้ามาใช้ซ้ำครับผมบริการซ้ำ
อ่า
อ่าครับผม
ครับพี่เอ็มก็เป็นอีกหนึ่งเสียงครับที่ติดใจเรื่องของการบริการของอู่นี้นะครับก็เลยเอารถเข้ามาทำกับพี่โกนะครับเป็นประจำก็คือพี่โกเขาจะเน้นแก้ปัญหาให้จบนะหมายถึงว่าตัวไหนที่มันติดขัดปัญหาก็ต้องเอาให้จบให้ได้อะนะครับก็
ครับ อ่าครับผมใช่ครับ
รถแต่ละคันอาการมันแต่ละแต่ละรูปแบบเลยมันไม่เหมือนกันเลยนะพี่โกนะ
ไม่ไม่เหมือนกันครับมันต้องแก้กันไปตามอาการครับผม
เออ เพราะว่าแต่ละแต่ละคนใช้งานรถไม่เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับรถแต่ละคันเนี่ยมันมันต้องแบบว่าใส่ใจจริงๆนะ
อ่าครับ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเออเป็น pattern ว่ามาถึงแล้วเปลี่ยนอันนี้แล้วจะจบเลยไม่ใช่
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับผม
นะครับแต่ละคนก็ใช้งานรถมาไม่เหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าปัญหาจริงๆเกิดจากอะไร
ครับ
พี่เอ็มพูดนิดนึงนะครับว่าวันก่อนเนี่ยไปเรียนงานที่กรุงเทพเรื่องของการพวกขัดสีอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะครับไอ้เรื่องอาการคันเนี้ยเคยเอาไปที่อู่กรุงเทพดูแล้ว แล้วจะเปลี่ยนลูกปืนมาปรากฏว่าเหมือนเดิมเลย
เหมือนเดิมใช่ครับ
เหมือนเดิมเลยคือเขาไม่ไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ดูปัญหาจริงๆอะครับก็คือเขาแบบว่าเอ่อลองขับปุ๊บเสร็จเขาก็เปลี่ยนเลยพอเปลี่ยนเสร็จเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม ยังอาการเดิม <laughs>
ฉะนั้นก็อู่พี่โกอาจจะใช้เวลานิดนึงใช้เวลานิดนึงรอนิดนึงนะครับแต่ก็คือ
ครับ ครับผม
จะได้มั่นใจว่าแบบเออมันแก้ปัญหาจริงๆไม่ใช่แบบว่ามาปุ๊บปั๊บออกไปปั๊บกลับมาปุ๊บอาการเดิมไม่ใช่
อ่าครับ ครับ
นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งเสียงใครที่ยังไม่รู้จะเอารถไปซ่อมอู่ไหนก็ลองมาได้ลองมาได้นะครับอู่พี่โกก็มีทั้งแบตเตอรี่อยู่ฝั่งโน้นอ่าแล้วก็ยางอยู่ฝั่งนี้นะครับก็มีครบเลยก็เราก็เลยเลือกที่จะเข้ามาตรงนี้
ครับผม ได้ ครับ
one stop จบทีเดียว
ทีเดียวครับ
อ่าจบทีเดียวนะครับ
ให้ครบครับผม
อ่านะครับวันนี้นอกสถานที่ก็พาทุกคนนะครับก็ขอบคุณพี่โกด้วยอ่านี่พี่โกก็ลงเองดูเองหมดนะครับกำกับเองหมดโอเคก็วันนี้พามาดูนอกสถานที่เพราะว่าอยากให้ทราบกันจริงๆครับว่าเฮ้ยรถที่เราบอกว่าเรารับประกันเนี่ยไม่ใช่ว่าซื้อมาเสร็จล้างแล้วก็ขายแล้วบอกรับประกันไม่ใช่นะครับมันก็ต้องมีกระบวนการพวกนี้ไม่ว่าจะของเหลวต่างๆให้มันพร้อมใช้นะครับแล้วก็ช่วงล่างมันก็ต้องปลอดภัยนะครับยางนี่ก็เปลี่ยนนะครับเนี่ยดูดอกเอา
สวัสดีครับ
คมกริบ คมกริบอ่าคมคมเลยนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ นะครับนะเรื่องความปลอดภัยในการใช้งานเป็นเรื่องสำคัญ อ่าเดี๋ยวพาไปชมส่วนอื่นของร้านกันต่อนะครับให้พี่โกเขาได้ดูงานอ่าในร้านกันต่อ เนี่ยก็ที่ร้านเขาจะมีหมดเลยนะครับมีทั้งพวกซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับหรือพวกยางเห็นไหมยางล้อแม็กเนี่ยมีหมดมีหมดนะครับก็คือมาที่เดียวก็น่าจะจบได้นะครับก็เป็นร้านที่เราเลือกมาเข้าบริการเพราะว่าไม่ต้องไปหลายที่นะครับก็ one stop service ไปเลย นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อย่างพวกถ้าตั้งศูนย์ตั้งศูนย์อะไรพวกนี้ก็ก็จะมีเครื่อง นะครับลิฟ ลิฟขากรรไกรนะครับลิฟ X ก็ขึ้นนะครับตั้งศูนย์ไปข้างในก็จะเป็นโซนล้อแม็ก นะครับอันนั้น เจ แอล กำลังนั่งดูรายการซ่อมอยู่นะครับแล้วก็มี มีหมดเลยนะครับส่วนถ่วงล้ออะไรก็จะมีเครื่อง นะครับถอดถอดใส่ยางถ่วงล้ออะไรพวกนี้มีหมด นะครับอ่าเนี่ยให้ดูบรรยากาศภายในร้านนะครับวันนี้มายุ่งกับ ร้านเขานะครับเนี่ยเครื่องถอดใส่ยางเครื่องถ่วงล้อเห็นไหมเครื่องถ่วงล้อก็จะมีครบนะครับตัวนู้นก็จะเป็นโซนแบตเตอรี่อ่าก็จะเป็นของน้องโกเหมือนกัน นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงานส่วนตอนนี้ก็ เห็นไหมฮะทุกคันก็ ก็จะมีช่างคอยดูคอยจัดการให้นะครับงานเยอะงานเยอะอู่นี้งานเยอะครับ อันนี้ก็เหลืออีกไม่เยอะอันนี้ลูกค้าผ่านไฟแนนซ์แล้วด้วยนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของงานซ่อมผ้าเบรกเป็นไงบ้างครับพี่โก
อันนี้ก็เหลือประมาณแปดสิบครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าฮะอ่า
แต่ผ้าเบรกใช้ได้อยู่ครับ
แต่ก็ต้องไปเจียจานหน่อย
ใช่
อ่าต้องไปเจียจานหน่อย
แต่ นิดนึง
เพราะว่าผ้าเบรกใช้มามันก็จะมีความสกปรกอะไรบ้างบางทีจานมันก็เป็นรอยนะ อ่าอันนี้ก็จะเอาจานไปเจีย นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นผ้าเบรกก็ยังมีความหนาอยู่นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยเขาทำงานกันต่อนะครับอืมตอนนี้เดี๋ยว Civic เราก็พอซ่อมเสร็จแล้วเราก็จัดการเอากลับไปทำสปาให้ต่อนะครับอ่าสวัสดีน้องวุฒิด้วยจากเมืองตรังนะครับ เสียงดังนิดนึงเสียงดังนิดนึงเพราะว่าพี่เอ็มมาที่อู่แล้วก็ใส่หน้ากากด้วยนะครับเพราะว่าคนเยอะก็เลยใส่หน้ากากตอนนี้เราอยู่กันที่อู่โกออโต้เซอร์วิสนะครับก็พามาชมการทำงานนอกสถานที่ตอนนี้มาตามรถซ่อมสองคันก็คือเนี่ย Honda Civic นะครับด้านหลังแล้วก็ Honda City สวัสดีน้องวุฒิเมืองตรังฝนตกไหมฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้ ฝนตกไหมครับที่สุราษฎร์แดดร้อนมากแต่ก็ดีแล้วดีกว่าฝนตกนะครับฝนตกเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวทำงานทำการกันลำบากอีกนะครับอ่าขออนุญาตใช้ไม้นี่ นะครับวันนี้เราก็ มา ตามงานซ่อมแล้วก็อยากให้ทุกคนในเพจได้เห็นด้วยนะครับว่าปกติเราอยู่กันที่ร้านเนาะเราไม่เคยพามาอู่ซ่อมก็มาให้ดูว่าเราส่งรถซ่อมแล้วก็มาคุมงานกันจริงๆมีรายการนะครับแดดแรงครับแรงมากครับน้องวุฒินี่แรงไหมฮะหน้ามืดทีเดียวนะฮะสุดๆอะนะ นี่ ร้อนมาก สุดๆ ไม่รู้จะมายืนกลางแดดทำไม แต่ข้างในเสียงดังนิดนึงนะครับ ก็มาให้ดูครับว่าเราปรับสภาพกันจริงๆนะครับ แล้วก็จาก รถที่เราส่งซ่อมก็มาตามงานกันนะครับ ตอนนี้เหลือเรื่องช่วงล่างนิดหน่อยนะครับ เหลือนิดหน่อย พวกลูกหมงลูกหมากอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว ลูกปืนล้อเปลี่ยนไปให้แล้ว ไอ้คันซีวิกเนี่ยเปลี่ยนลูกปืนล้อไปสี่ล้อแล้วนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกนะครับ แล้วกรองแอร์กรองอากาศ อันนี้ก็คือเปลี่ยนหมดแล้ว อะไรที่เอาไปแล้วมันต้องใช้งานได้นะครับ มันเป็นเรื่องความปลอดภัยก็ต้องไปดูแล ยางรถยนต์สี่เส้นก็เปลี่ยนแล้ว ยางขอบสิบแปดด้วยนะ ก็เปลี่ยนให้เลยนะครับ ยางขอบสิบแปดก็แพงอยู่ก็เป็นหมื่นนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลย ไม่ได้เลือกเปลี่ยนเฉพาะเส้นนะครับ แล้วก็เหลือไปพ่นกันสนิมทำสปาภายในแล้วก็เคลือบแก้วนะครับ อันนี้เหลือ ในเรื่องของช่วงล่างนิดหน่อย นิดหน่อยด้านหน้านะครับ ก็น้องเขาถอดตัวจานเบรกไปเจียจานนะครับ เวลาเบรกจะได้นิ่มๆหนึบๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็พามาดู ให้เห็นกับตานะครับ เพราะว่าหลายครั้งเวลาเราบอกว่าเรามีรับประกันหลังการขาย คนก็จะสงสัยว่า เอ้ยแล้ว รับประกันหลังขายเนี่ยเราต้องไปเสี่ยงไหมหมายถึงว่าลูกค้าต้องไปเสี่ยงไหมรับประกันจริงแหละ แต่ว่าเวลาคนเอารถออกไปอ่ะก็คือไม่ได้อยากเอาไปเอาไปแล้วเอาไปซ่อม เหมือนเวลาเราทำประกันชีวิตอ่ะเราก็ไม่อยากใช้ประกันชีวิตใช่ป่ะเราทำประกันภัยรถยนต์เราก็ไม่อยากให้รถชนถูกป่ะแต่ว่าการมีการรับประกันหลังการขายเนี่ยมันก็ช่วยให้เราสบายใจได้ในระดับหนึ่งแต่ก่อนอื่นเลยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่มันจะสบายใจมากกว่าการไปซ่อมทีหลังเนี่ยคือไม่ต้องซ่อมได้ไหมถ้าไม่ต้องซ่อมก็คือปรับให้มันดีตั้งแต่แรกได้ไหมจะได้ไม่ต้องไปซ่อมนึกออกไหมส่วนการรับประกันเนี่ยเรามีไว้เผื่อให้คุณรู้สึกว่าอะไรให้รู้สึกว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจริงๆเล็กๆน้อยๆที่มันมีการหลุดลอดของการ คิว ซี ของเราเนี่ยก็ยังดูแลให้กันอยู่นึกออกไหมแต่ก่อนอื่น ที่จะรับประกันต้องปรับสภาพให้ดีก่อนไม่ใช่บอกว่ารับประกันแต่สภาพที่รับไปเนี่ยมันแย่แล้วก็ต้องเอากลับมาซ่อมแล้วก็ต้องเอากลับมาซ่อมไม่มีใครเขาอยากจะใช้รับประกันหรอกครับถูกไหมเพราะว่าเราอยากจะใช้รถมากกว่าไม่งั้นเอารถมาซ่อมก็เสียเวลาต้องมาจอดรถรถก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมมันก็วุ่นวายดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยพามาดูนะครับว่าไอ้ที่เราบอกว่ารับประกันเนี่ยก่อนที่เราจะรับประกันเราก็จะปรับสภาพให้ดีด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องจะได้สบายใจว่าโอเคไม่ใช่ว่าเราขายตามสภาพแล้วค่อยให้ลูกค้าไปวัดดวงว่าเอ้ยเดี๋ยวไอ้นู่นเสียก็ค่อยมาซ่อมนะพี่เดี๋ยวไอ้นี่เสียก็ค่อยมาซ่อมนะพี่เพราะเราไม่ได้อยากให้การรับประกันเป็นภาระของลูกค้าเราอยากให้การรับประกันเป็นความอุ่นใจดังนั้นคุณภาพเบื้องต้นที่จะออกไปมันต้องดีก่อนแล้วการรับประกันค่อยไปทำให้คุณอุ่นใจในภายหลังเพื่อมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคอันนี้เป็นบรรยากาศการทำงานนะครับโอ้ยร้อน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 นะครับก็มาตามงานซ่อมแล้วก็มา ดูงานด้วยนะครับก็น้องโกก็ไฟงานเองนะครับอ่ะประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลงเองลงเองนะครับก็ดูทุกอย่างนะครับ อ่ะวันนี้ให้ดูกันบรรยากาศพอสังเขปนะครับ เนี่ยก็จะมีห้อยซ่อมรถมี ตัวลิฟต์ที่สำหรับตั้งศูนย์ต่างๆนานามียางมีแม็กมีอะไรทุกอย่างเลยนะครับอันนี้เป็นอู่ที่เราเลือกใช้บริการนะครับ อ่ะขอบ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์วันนี้ด้วยทักทายกันพอกรุบกริบนะครับสำหรับวันรัฐธรรมนูญไปเที่ยวไหนกันบ้างก็ส่งข่าวกันมาบ้างนะครับ สวัสดีพี่นราเมศเพชรพิฆาตด้วยนะครับสวัสดีพี่กำไรด้วยนะครับเท่าที่ผมเห็นอันนี้เป็นแฟนแฟนๆของเราที่เข้ามาบ่อยๆนะครับแล้วก็สวัสดีน้องวุฒิจากเมืองตรังด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านน้องวุฒิบอกว่าซ่อมจริงเปลี่ยนจริงไม่ทิ้งลูกค้าต้องอยู่สมายคาร์พีเอ็มโอ้ยกราบขอบพระคุณมากเลยครับน้องวุฒิก็เป็นลูกค้าเรานะครับออกเอ่อตัว Sport Cruiser ไปนะครับคันนั้นไม่น้อยพี่จำได้โคตรเด็ดคันนั้นไม่น้อยสุดๆเลยน้องวุฒิอยู่ที่ตรังนะครับก็ออกไปก็ได้ไปใช้งานนะครับทำมาหากินก็ไปเลี้ยงปลาเพิ่มเดิมทีขายของชำใช่ไหมฮะก็ไปเลี้ยงปลาเพิ่มก็ไปต่อยอดทางธุรกิจนะครับก็รู้สึก happy นะครับที่ว่าลูกค้าได้ได้เอารถไปใช้งานแล้วมันมันเกิดประโยชน์น้องวุฒิก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะซื้อรถแล้ววางแผนแล้วก็เอาไปใช้ได้เกิดประโยชน์จริงๆนะครับก็ดีใจที่ที่ได้บริการน้องๆนะครับ โอกาสจะไปจัดสักคันครับเต็นท์นี้โอ้ขอบคุณมากเลยครับหลวงไก่ลูกชิ้นหมูครับ ใครสนใจลูกชิ้นหมูติดต่อหลวงไก่ได้นะครับผมไม่รู้ว่าพี่ขายลูกชิ้นหมูป่ะนะครับแต่พี่ขึ้นชื่อว่าหลวงไก่ลูกชิ้นหมูน่าจะขายลูกชิ้นหมูแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณครับทุกๆท่านที่เข้ามาชมในวันนี้นะครับก็วันนี้พามา ให้เห็นจริงๆว่า คุณภาพอ่ะมันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนแรกนะครับไม่ไม่ใช่ว่า เเราขายตามสภาพแล้วก็บอกว่ารับประกันแล้วให้มาเป็นภาระว่าต้องมาซ่อมทีหลังบ่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าคน ถึงเราจะได้การรับประกันแต่ถ้าเราออกไปแล้วเดี๋ยวก็ต้องซ่อมเดี๋ยวก็ต้องซ่อมมันก็จะปวดหัวนะครับดังนั้นเนี่ย เบื้องต้นเลยรถทุกคันที่ร้านนะครับพวกของเหลวต้องจัดการเคลียร์นะครับแล้วก็เครื่องยนต์ต้องไม่ไปพังกลางทางเกียร์ต้องไม่พังกลางทางนะครับไม่งั้นเวลาไปพังกลางทางเราฝนตกอย่างเงี้ยแล้วถ้าน้ำท่วมอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรารถเสียกลางทางเรา เสียอารมณ์อ่ะผมว่านะและเสียเวลาด้วยบางทีกำลังจะไปส่งของไปทำมาหากินแล้วรถมันมาเสียเราก็หงุดหงิดถูกปะ เออแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างความปลอดภัยแล้วก็ต้องทำให้ดีนะครับเพราะว่า เราอยากให้รถที่เรา ขายลูกค้าไปเนี่ยมันไปใช้งานได้แล้วมันปลอดภัยสำหรับเขานะครับแล้วก็เขาเอาไปใช้แล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตเขาได้จริงๆไม่ติดไม่ขัดนะครับดังนั้นก่อนที่เราจะขายเนี่ยเราก็เสียเวลานิดนึงต้องบอกว่ารถหนึ่งคันกว่าที่จะมาจอดหน้าร้านได้นะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์นะครับถามว่าทำไมถามว่าทำไม เพราะว่าเราต้องมาปรับสภาพไง อันที่หนึ่งเรื่องเครื่องยนต์กลไกช่วงล่างระบบแอร์นะครับระบบเกียร์ระบบไฟของเหลวนะครับยางนะครับเบรกนะครับระบายความร้อนนะครับระบบไฟฟ้าช่วงล่างอิเล็กทรอนิกส์ทุกอย่างเราก็มาเช็คให้หมดแล้วก็เคลียร์ให้หมดนะครับส่วนที่สอง เรื่องของสีตัวถังนะครับรถมือสองใช้งานมาแล้วมีรอยขูดขีดเป็นเรื่องปกติมีรอยบุบบ้างขูดบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติฉะนั้นเรื่องสีก็เก็บ นะครับก็เก็บสีให้แต่ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทุกคันบางคันผิวสีมาเป็นรอยนิดๆหน่อยๆเราเราไม่ทำสีนะครับเราจะเน้นการขัดลบรอยเพื่อให้รักษาสีเดิมให้มากที่สุดนะครับแต่ส่วนที่สามก็คือเรื่องการทำสปาภายในซักเบาะฟอกพรมฆ่าเชื้อด้วย Blue Steam นะครับฆ่าเชื้อช่องแอร์ด้วย Blue Steam นะครับแล้วอบโอโซนให้นั่นคือภายในรถเนื้อออกไหมส่วนด้านใต้เนี่ยเอาไปใช้ไม่ต้องกลัวสนิมเพราะว่าจะพ่นกันสนิมให้ด้วยที่ร้านทำ car care ด้วยนะครับก็จะพ่นกันสนิมสูตร water base ให้ด้วยนะครับซึ่งไม่มีแอลกอฮอล์ไม่กัดช่วงล่างลูกยางสายไฟนะครับก็เน้นใช้ของดีที่มันปลอดภัยกับรถนะครับช่วงล่างพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยเสร็จปั๊บสุดท้าย ขัดสีปรับสภาพผิวพอขัดสีลบรอยผิวสวยแล้วก็เคลือบแก้วให้ด้วยเออนะครับฉะนั้นกระบวนการทั้งหมดรถแต่ละคันกว่าจะมาจอดได้ใช้เวลาหนึ่งถึงสองสัปดาห์นะครับต้องบอกเรียนตามตรงเลยว่าไม่ใช่ซื้อปุ๊บล้างปั๊บขายปั๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจรถคันไหนเนี่ยก็ทักทายมาคุยกันสอบถามได้เลยนะครับเราตอบได้เลยว่าคันนี้มันต้องซ่อมอะไรอะไรอะไรไงให้บ้างนะครับเพราะว่าคุณก็จะสบายใจให้ได้เลยนะครับว่าเราซ่อมจริงทำจริงนะครับแล้วเอาไปใช้รับประกันหลังขายมีให้ทุกคันไม่ต้องกังวลใจนะครับเผื่ออะไรที่ มันไม่ได้เกิดอยู่กับผมวันนี้มันไม่เสียแต่พอเราแต่พอลูกค้าเอาไปขับได้สักพันกิโลเงี้ยอ่าดันเสียผมไม่รู้นะครับว่า ลูกค้าออกไปแล้วอีก หนึ่งพัน กิโลหรือ สองพัน กิโลมันจะมีอะไรเสียผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าเราตรวจสอบได้เต็มที่ก็คือเท่าที่เราทำได้ดีที่สุดณวันนี้ครับถ้ามันไม่เสียก็คือผมก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไงก็มันไม่เสียแต่ การรับประกันหลังการขายเผื่อไว้ว่าคุณไปใช้สักพันกิโล สองพัน กิโลแล้วมันมีอะไรเสียอย่างเงี้ยเออเราก็ มาดูแลให้นะครับเพราะตอนนี้รถที่ร้านก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยปีแรกที่ออกรถไปนะครับวิ่ง วันที่ออกรถไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้แล้วพอวิ่งไปครบ หนึ่งหมื่น กิโลนะครับวิ่งไปครบ หนึ่งหมื่น กิโลเอาเข้ามาถ่ายฟรีได้อีกหนึ่งครั้งครับอ่าแจ่มปะฉะนั้นปีแรกแทบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับภาษีพรบอะไรพวกนี้เราก็ดูแลให้ทั้งหมดปีแรกแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเกี่ยวกับรถมือสองเลยนะครับก็พูดง่ายๆว่าปีแรกเอาไปใช้สบายใจถ่ายน้ำมันเครื่องก็ยังกลับเข้ามาถ่ายได้อีก หนึ่งหมื่น กิโลหลังจากใช้ไปแล้ว หนึ่งหมื่น นะครับถ้ากับว่าเราถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี หนึ่งปี สองหมื่น กิโลโอเคปะ วันที่ออกรถถ่ายไปให้แล้ววิ่งหกเดือนหมื่นโลเข้ามาถ่ายอีกทีหนึ่งก็หนึ่งปี สองหมื่น กิโลสบายใจหายห่วงแจ่มนะครับ นี่ก็เดี๋ยวเหลือภารกิจอย่างเดียวก็คือตาม Civic นะครับกลับไปทำเรื่องของสปานะครับพ่นกันสนิมแล้วก็เคลือบแก้วโอเคสำหรับวันนี้เพียงพอแต่เท่านี้ดีกว่านะครับอ่ะ อันนี้เจ๊แอ๋วทักทายท่านผู้ชมหน่อยฮะ โอเค
พี่เจ๊แอ๋วพูดอะไร
ซาลังเฮโย
อ๋อ
จุกุ
ไม่มาตรวจงานเฉยๆ บอกลูกค้าไปแล้วว่าเก็บงานอะไรให้บ้าง
อ่า อ่า
วันนี้ก็เลยมาดูเพราะว่าวันก่อนอ่ะที่ลูกค้ามาดูก็คือลูกค้าถ่ายใบ
อืม
คิว ซี ของพี่ไปด้วย
ไอ้ยะแจ่ม
ลูก ลูก
ก็ดีดีแล้ว
ลูกค้าเพื่อไว้ recheck
เฮีย
ไว้ recheck ว่าเราเก็บงานได้ตามนี้จริงไหม
อ่า อัลลอฮ์อัตตะอุโต
แต่จริงๆคือเราเราไม่ได้กลัวอยู่แล้วเพราะเราเก็บงานได้จริง
อ่า กลัวที่ไหนเออ่นะครับ
ใช วันนี้ก็เลยมาดู
ครับ
ยางลูกค้าคิดว่าเออแม็กมันสิบแปดนิ้ว
อ่า
ยางต้องไปเปลี่ยนยางสิบแปดใช่ไหม
อ่า
ถ้าลูกค้า ต้องไปเปลี่ยนก็หลายตังค์
ใช่
ถ้าเราเปลี่ยนให้ลูกค้าก็บางทีก็นะเกรงอยู่ว่าร้านจะเปลี่ยนได้จริงไหม
เออ
เพราะว่ายางสิบแปดนิ้วอ่ะมันหลายตังค์อยู่
เออ ถูก
จ้ะ
นะครับ
อ่ะ
อ่ะประมาณนี้ลูกค้ากังวลใจว่าเอ๊ะมึงเปลี่ยนยางสิบแปดเนี่ยจะไปเอายางเปอร์เซ็นต์เอายางเก่ามาให้หรือเปล่าตะกี้ให้ดูแล้วนะครับยางปียี่สิบเอ็ดยางใหม่นะฮะเออยางใหม่นะครับยางปียี่สิบเอ็ดเลย
จ้า
ก็พี่เอ๋บอกว่าลูกค้าซีวิกอ่ะคือเขาผ่านไฟแนนซ์แล้วไงเขารอรับรถ วันที่เขามาดูรถเนี่ยเขาถ่ายใบคุมซ่อมผมไปแล้วว่าอาการมันมีอะไรบ้างนะครับซึ่งซึ่งตรวจสอบได้เลยนะครับก็ให้ดูว่าทำจริง
เมื่อเมื่อกี้พี่เห็นไหมไอ้สีขาวๆที่จอดอยู่ริมริมถนนอะเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
อ่ะ ไม่เห็น
รถเราเหมือนกัน
อ่า
เอามาจอดทิ้งไว้
อ่า
รอส่งมอบเหมือนกัน
เฮีย
พี่ขวัญเอามาเปลี่ยนยางให้ลูกค้า
เฮีย
จริงนี่คันสีขาวพี่ไม่เห็นแน่เลย
เออ อ่านี่นี่นี่
จำรถตัวเองไม่ได้แน่เลย
ไม่เราโฟกัสกับคันนี้อ่ะเออนะครับอันนี้ก็รถเราอันนี้ก็รถเรานะฮะนี่อันนี้ก็รถเราไอ้สวยจุงนะครับ นี่ นะครับ กรอบป้ายยูสมายคานะจ๊ะไอ้ยานี่กรอบป้ายยูสมายคานะครับนี่รถเราก็คันนี้มาเปลี่ยนยางเหมือนกัน
เพราะว่ายางมันมายางมันยางมันไอ้นี้แล้วลูก
เดี๋ยวลอง อ่ะให้ดูนะครับยางเนี่ยยางเนี่ยปี ยางปีสองพันสิบห้านะครับยางเก่าแล้วนะครับแต่ดอกเนี่ยยังสวยเอาเอาจริงๆนะดอกยังสวยนะครับแต่ว่าปีนี้มันสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนึกออกไหม อันนี้ยางปีสองพันสิบห้าก็ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับลูกค้าจะได้สบายใจไร้กังวลนะครับอันนี้ก็เอามาเปลี่ยนยางแล้วก็เช็คก่อนส่งมอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็รถที่อยู่ที่อู่พี่โกเนี่ยก็จะมีนี่เลยมาด้าสองนะครับ แล้วก็มี Civic นะครับ แล้วก็มี City นะครับ ประมาณนี้
เอามาเพิ่มไม่ได้แล้ว
อ่ะสำคัญ
เพราะว่าร้านเขาอะรถเต็มหมดแล้ว
อ่าร้านพี่โกนะคนเข้าเยอะแจ่มแมวนะครับ โคตรแจ่มรถเยอะมากนะครับ โอเค วันนี้ไปดีกว่านะครับ ไปดีกว่าไม่ใช่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะเหนื่อยนะครับ แต่เพราะร้อนนะครับ ไปแล้วไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะครับ ใครก็ตามที่สนใจจะซื้อรถมือสองก็หาข้อมูลกันให้ดีนะครับ เลือกให้ดี ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าเวลาที่เรารีบๆบางทีเราอาจจะลืมนู่นลืมนี่ลืมนั่น และทำให้เราพลาดในสิ่งสำคัญไปได้ แล้วเราอาจจะต้องมาเปลืองตังค์ในภายหลัง ฉะนั้นตัดสินใจคิดให้ถี่ถ้วนดูทุกองค์ประกอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง การขับขี่ ความปลอดภัยนะครับ หรือของเหลวอะไรที่เราจะต้องดูแลมันต่อไปนะครับ เรื่องเล่มทะเบียนรถได้ไม่ได้ ค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่จะต้องใช้ในการซื้อรถ ไปรวบรวมข้อมูลมาให้ครบถ้วนนะครับ แล้วตัดสินใจสักทีเดียว เอาที่คิดว่าคุ้มที่สุดดีที่สุดนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเพจยูสมายคาร์ครับ ถ้ายังไม่รู้หาไอเดียที่ไหน ติดตามเพจไว้เลยนะครับ ดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะรู้เองว่าอะไรที่ดีสำหรับเราและคุ้มค่าสำหรับเรา วันนี้ไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีวันรัฐธรรมนูญ